So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 567 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 567 วันนี้ก็คือ ปิงปิงกับการโชว์ทำอาหารที่งานฉลองเปิดสาขาใหม่ของ GO Wholesale ค่ะ ค่ะทุกคน EP นี้เราจะมาเอาใจช่วยเชฟปิงปิงของพวกเราในการทำอาหารโชว์กันนะคะ คือวันที่ 19 ที่ผ่านมาเจ้าแป๋วน้อยของพวกเราก็ได้สวมบทบาทเป็นเชฟพิกฤตในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ของ GO Wholesale นั่นเองค่ะค่ะและแล้วเจ้าเด็กก็ได้ออกงานที่เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเรียนมาสักทีนะคะ คืนนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 2 แล้วล่ะค่ะ ที่น้องได้ออกงานเกี่ยวกับการทำอาหาร งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ฝีมือการทำอาหารของเชฟพิกฤตพัฒนาไปมากขนาดไหนแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความเก่งของน้องร่วมกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่างานนี้เชฟพิกฤตจะทำอาหารได้น่าทานขนาดไหน ไปดูกันได้เลยค่ะ
เย้ โอ้โห เสียงแบบถล่มทลายอย่าเพิ่งเป็นลมกันนะจ๊ะ อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ นี่เลยคะหล่อไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักน่ารักไหมคะ เฮ้ยเอา mini heart ให้หนึ่งกลุ่มไอ้ยา ด้านหน้าแทบเป็นลมเป็นยังไงคะน้องปิงวันนี้เดินทางมาถึงที่ GO Wholesale ของเราสาขาพระราม2ก้าวเข้ามาปุ๊บรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก โป่งมากแล้วก็แบบของซื้อเยอะมากเลยครับแบบ
ค่ะ ค่ะ
อยากซื้อของ
เนาะแบบว่าน่าช็อปนะของหลายรายการเลย แล้วเป็นคนทำอาหารไหมคะ
ทำครับเพราะว่าเรียน
แสดงว่าชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ครับก็
ชอบทำเป็นสไตล์ไหน
จริงๆเบเกอรี่ก็ชอบนะครับแต่
ค่ะ
ก็จริงๆก็ได้หมด
ได้หมดเลย เก่งเนาะ
แต่ว่าอย่ายาก ให้ fan club แบบไป ทำแล้วก็ให้ ถ่ายมาให้ผมดู
ส่งการบ้านด้วยนะนักเรียน นักเรียนต้องส่งการบ้าน
ยิ้มยากแล้วดิครับ
ระหว่างนี้เราก็รอสักครู่นะคะ
เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะไหม้หรือว่ามันจะไม่ไหม้
ไม่ไม่ใจเย็น
ยังไม่ลงกระทะน่ากินแล้วนะ
ได้ยินไหมคะ
ไปถึงขนมปังเหรอ
ขนมปังเหรอคะ อ๋อ นี่ค่ะระหว่างนี้เราก็ตั้งเตารอนะคะ และเดี๋ยวเราจะนำเนยใส่ลงในกระทะนะคะดูความร้อนพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็นำเนยค่ะ ใส่ลงในกระทะนะคะนี่ตั้งไฟประมาณอุณหภูมิกลางๆเนาะนะคะ ไม่เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนี่ แล้วก็ใส่เนยลงไป
ที่เราชุบมันก็จะ
ประมาณนี้นะคะ
ซึมๆเข้าไปแบบนี้นะครับ
โอ้โหกลิ่นหอมมากนะคะ นี่
แป๊บนึงใช้สมาธิอยู่ แป๊บนึง
นี่ วันนี้เป็นไงแบบขรึมไหม ขรึมไหมไม่ขรึมน่ารักไหม สุดๆ
โอเคพอ เริ่มร้อนนะฮะเราก็
อุณหภูมิพอได้แล้วนะคะ
ใส่ได้เลย
นี่เราก็นำขนมปังนะคะที่ชุบไข่เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปบนเตา ประมาณนี้รอสักครู่นะคะ
แล้วเราก็รอครับ
น้องปิง
เป็นไงเกือบแล้วเกือบ
กับขนมปังนะคะน้องปิงอย่าเพิ่งกลับนะคะโอ้
โอ้
ยสีสวยสีสวย เราอยากให้กล้องซูมมาใกล้ๆค่ะซูมมาใกล้ๆค่ะ นี่อุ้ยสวยมากสวยมาก
ขนมปังเหรอ
โอ้ ยแล้วกลิ่นหอมมากค่ะอยากให้แบบทุกคนได้กลิ่น ถึงเหรอคะ ดูสีก็หอมแล้วค่ะ
เหรอคะ
จัดให้จัดให้นี่
ให้อีกรอบอีกรอบ
ติดใจแล้วติดใจแล้ว
โอเค โล
หวานไปไหมลูก โรยน้ำตาลไอซิ่งเสร็จแล้วก็ซินนามอนค่ะ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
จ้ะ จัดไปหนึ่งบทเพลง นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
อ๋อ
ใส่ยังไงใส่นี่ ทันไหมทันไหม เอารอแล้ว
อ้าว
อร่อยอร่อยอร่อย สวยงามสวยงาม ใส่ไปเลยเต็มที่ค่ะ ราสเบอร์รี่
ชอบมากใส่มาก
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะคะที่ freeze dry มาเรียบร้อยนะคะสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะหาซื้อได้ที่ GO Wholesale นั่นเองนี่ สวยงามมากๆแล้วก็มี นี่ด้วยนะคะเป็น edible flower นะคะดอกไม้ทานได้ ใช้สำหรับตกแต่งเพิ่มมูลค่าของอาหาร หาซื้อได้ที่ Go Wholesale เช่นกันนะคะแถมบลูเบอรี่ด้วยนะคะ
ได้ครับได้
นี่ จะได้แบบมีแบบสีสันเนอะโอ้ นี่ จัดเต็มค่ะน่าทานมาก เลิศเลิศเลิศค่ะคุณแม่บอกโอเคหลังจากนั้นค่ะ โรยด้วยเมเปิลไซรัปค่ะ ปึ๊บตรงนี้เลยค่ะนี่ เป็นไง โอ้โห
โอเค
น่าทานมากค่ะ เอาอีกไหมคะเอาไหมเอาไหมคะเอาเพิ่มเติม นี่ น่าทานไหมคะ น่าทานโอ้ย
ทุกคนมาช็อปที่ GO Wholesale นะครับมีของให้เลือกมากมายเลยนะครับก็ เรียกว่าอะไรนะเพดานใช่ไหมเพดานแบบสูงมากผมชอบดูแบบโปร่งหายใจสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เดินแล้วมีความสุขไม่อึดอัดเนาะ
เออใช่ไม่อ่านใช่ครับเดินแบบ โปร่งมีความสุขมากสนุกกับการช้อปปิ้ง
ค่ะ ต้องมาที่นี่นะครบจบที่เดียวที่ไหนคะ
GO Wholesale
อันสุดท้ายให้ฝากผลงานช่องทางการติดตามค่ะ
ครับผมก็ ช่วงกลางปีนะครับจะมีซีรีส์
วันที่10ยังไงคะ
อ๋อแล้วก็วันที่ 10 นะครับ มี 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะมี
ค่ะ
fan meeting นะครับ MeenPing To My Dear fan meeting นะครับของทาง D&D ของซีรีส์ที่ยังที่รักนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็เรียนเชิญมา fan meet ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังซ้อมอย่างเข้มข้นเลย
เอาไหนใครจะไปแน่นอนชูมือหน่อย โอ้ กำลังใจหนาแน่นนะคะเก็บจานเรียบร้อยนะคะ
สนุกมากครับ
สนุกมากๆเลยเนาะมีความสุขได้มาเจอแบบแฟนๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะยังไงวันนี้นะคะขอบคุณนะให้กับน้องปิงหน่อยนะนะคะวันนี้เป็นกันเองนะคะแล้วก็มาส่งความหล่อส่งความสุขใจค่ะวันนี้ กับหนุ่มหล่อนะคะ น้องปิงกฤตนันท์ อินทยานนท์นะคะวันนี้มาสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานให้กับ Go Wholesale ของเราค่ะ ขอ love หน่อยได้ไหมส่ง love ให้หน่อยได้ไหม ไอ้ยา อ้าว อ้าว น่ารักมากๆนะคะวันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมสุด Exclusive จริงๆจาก Go Wholesale ที่มอบให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะเรียกว่าวันนี้อิ่มจุใจมีความสุขไหมคะ อ๋อ ดู อา say hi ทางซ้ายหน่อยค่ะเย้ ขอจุ๊บอีกหนึ่งที ทางขวาหน่อยค่ะทางขวาหน่อยค่ะเย้ ไอ้ยา โอ้โห ด้านหน้าจะละลายลงไปกับเก้าอี้จะติดแล้วนะคะโอ้โหน่ารักจริงๆ และนี่คือความสนุกสนานความน่า รักนะคะจาก Go Wholesale ค่ะ ที่มอบให้กับลูกค้า Go Wholesale ทุกท่านนั่นเองโอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวจบจากนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้าได้นะคะ กว่า 20,000 รายการนะคะสำหรับทั้ง 3 โซนเลย โซน A โซน B และโซน C นั่นเองค่ะ มีอะไรอยากพูดกับแฟนๆไหมคะน้องปิง
แล้วก็ ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ ครับผม มาไกลไหมครับวันนี้มาไกลไหมไกลครับ ไกลแต่ว่า ไกลเหมือนกันครับ ไกล ไม่ได้เอารถมาเดี๋ยวรถมานี่ไปส่งทุกคนแล้วเนี่ย
เขามารอน้องปิงตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะคะ
อีกแล้วอ่ะ6 โมงเช้าอีกแล้วอ่ะ งานต้อง5 โมงเย็น
ไม่เป็นไรรักเห็นไหม
โอเค
วันนี้นะคะขอบคุณน้องปิงด้วยนะคะที่มาสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานให้กับเราอ่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องปิงหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้
ค่ะและนี่คือหน้าตาขนมที่น้องทำค่ะทุกคน น่าทานมาก โอ้ยน้องทำขนมเป็นแล้วแบบเนี้ยวันเกิดเจ้าคนพี่ปีนี้สงสัยเค้กคงไม่ต้องสั่งซื้อเหมือนปีที่แล้วแล้วละมั้ง ดูท่าว่าจะมีคนทำเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้พี่เองกับมือแน่ๆ แบบเนี้ยคุณพ่อกองจะต้องภูมิใจในตัวลูกชายคนเล็กสุดๆ เพราะปีที่แล้วพ่อยังพูดอยู่เลยว่าเรียนมาทั้งทีทำไมต้องสั่งทำไมถึงไม่ทำเค้กให้พี่ เอาละปีนี้น่าจะมีคนได้กินเค้กฝีมือแฟนเด็กแน่ๆค่ะคุณขา ภูมิใจในตัวเจ้าเด็กจริงๆค่ะทุกคนวันนี้น้องออกงานคนเดียวได้แบบผ่านฉลุยไปอีกงานแล้วล่ะค่ะ แถมฝีมือการทำอาหารของน้องยัง up level ขึ้นอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกงานแค่คนเดียว แต่ fan club ต่างก็พากัน support น้องไม่ต่างจากงานคู่เลยล่ะค่ะทุกคน เพราะงานนี้ fan club พากันปั่นแท็กจน #GoWholesaleXPing ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในไทยเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยไม่ว่าจะงานเดี่ยวหรืองานคู่ลูกเราก็ปังจริงอะไรจริง ปังทะลุทะลวงแบบนี้พี่คนที่ไม่ได้มาด้วย คงจะยิ้มแก้มแตกเพราะความดีใจไปกับความเก่งและความฮอตของน้องชายคนสนิทแน่ๆจริงไหมคะคุณขา ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความเก่งความปังของเชฟปิงปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ